ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยฉลอง สี่สิบห้า ปี นมตรามะลิ ขาวข้น หวานมัน
ทัวร์ลงพุงครับทริปนี้เป็นทริปต่างประเทศนะครับกับผู้โชคดีน้องเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหเขียนเข้ามาบอกว่าอยากจะมาเลยนะ
นอนโรงแรมเวเนเชียนที่มาเก๊าค่ะ
เข้าใจขอนะเนี่ยน้องเปิ้ลมีอาชีพอะไรครับ
เปิดร้านขายกาแฟแล้วก็ติ่มซำค่ะ
นั่นแหละเหตุผลเนี่ยเขามาเพราะว่าใช้นมตรามะลิเยอะมากเลยนะครับเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะพาน้องเปิ้ลเนี่ยเดินดูรอบๆแถวนี้พร้อมกับคุณผู้ชมว่าบรรยากาศเวเนเทียนเป็นไงพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปไปกันเลย มาทั้งทีต้องลงเรือครับนี่เรากำลังจะลงเรือเวเนเทียนครับ ห้องนอนจริงๆที่น้องเปิ้ลจะได้นอนในคืนนี้เป็นไงแปรมโอ้โห
กว้างค่ะ
พี่ยังแบบเห็นเล่นสุดยอดเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยโอ้โหนี่ลองขึ้นกระโดดขึ้นไปเลยลองเลยเฮ้ย โอ้โหเป็นไง
โอ้
คืนนี้น้องเปิ้ลจะได้นอนนะครับโรงแรมเวเนเทียนตามที่ขอมานะครับคุณผู้ชมโรงแรมทั่วไปเนี่ยห้าดาวเขาก็จะมีประมาณนี้ห้องนอนห้องน้ำแล้วลงไปนี่ก็เป็นโซนนั่งเล่นโอ้ยนิ่มจริงๆเลยเป็นไงสบายไหม
สบายสบ สบายสบายค่ะ
สมใจเหมือนที่ขอมาหรือเปล่า
สมใจมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปลงพุงกินอาหารที่มาเก๊าแห่งนี้กันนะครับและเดี๋ยวก็ให้น้องเปิ้ลมาพักที่นี่กันอย่าง เขาเรียกว่า ส่วนตัวสนุกสุดๆมีความสุขสุดๆกับเวเนเทียนนะจ๊ะไปงั้นเราไปลงพุงกันเลยครับ ไปดูห้องที่เวเนเทียนมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น่านอนใช่ไหม
น่านอนมากอยากกลับไปเร็วๆ
เรือก็นั่งแล้วโอ้ยถ่ายรูปซุปเปอร์โฮ
นั่งแหละ
โอ้โหร้องเพราะมากตอนนี้เราก็พามาทานอาหารที่ร้านหลงจีที่เนี่ยเขามีอาหารดังของมาเก๊าเป็นอาหารจีนโบราณหลายๆอย่างโดยเฉพาะนี่ครับหมูสับนึ่งปลาเค็มนะฮะแล้วก็ผัดผักอะไรคือดูหน้าตาอาหารธรรมดานะแต่ว่ารสชาติของที่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ง้อใคร
ใช่ค่ะ
ได้ไหม
ทานได้เลยไหมคะ
ทานได้เลยหิวแล้วใช่ไหมคะอ่าหิวแล้วงั้นลุยเลยครับ
หิวแล้วค่ะ
กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับนมตามะลิแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงและนมตามะลิขาวข้นหวานมัน